ครับหลังจากเอาเรือลง ครับเสร็จปุ๊บก็อาจารย์พันธุ์ก็เตรียมตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากดกัน ครับ อาจารย์ พร้อมหรือยัง
พร้อม
โอเคอาจารย์
อ่าพร้อมพร้อม
ไปเดี๋ยวไปตกปลากดกัน
พร้อมครับ
ครับ เรือก็ออกเดินทางแล้วครับ
จากล่างเนี่ย เรายังไม่ได้ลง น้ำก็ลงฝา น้ำลงไปศอกหนึ่ง
โอ้โหกำลังจะกินข้าวครับ เหยื่อแรกก็โดนซะแล้วครับ ครับพี่เป้าครับพี่เป้าเหยื่อแรก
กระเป้า
พี่เป้าเป็นปลาทำลายเบ็ดเลยครับ พี่เป้าสายัน
เออ
อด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 เลย อย่าเลยนะครับนี่ อันตรายมากครับ โดนกัดแล้วแย่เลย
อ้าวถ่ายแล้วนะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
เอานี่ให้เจ้าที่
โอเคอาจารย์
ช่าง
มา
อ่ะ
โอเคเลยครับเดี๋ยวให้เจ้าที่ครับ
คั่วไก่ให้เจ้าที่
วันนี้ มีคั่วไก่ครับกับอาจารย์พันธุ์
เอา
แหมอาจารย์ เก็บเงียบเลยนะ ฮะ <laughs> ครับไม่ธรรมดาครับอาจารย์พันธุ์ ครับ เก็บเงียบครับ ปึ๊บเดี๋ยว เรียบร้อยเลย ครับไม่ธรรมดาจริง ฝีมือไม่ตก ครับ มามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า อาจารย์พันธุ์จะ น็อกได้ไหมตัวใหญ่วันนี้ ครับ อืม ครับ เห็นปลาเล็กนี่ไม่ยอมปลดเลยเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ จะเล่นปลาใหญ่อย่างเดียวเลย ครับ อาจารย์พันธุ์ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวปลาก็ถือว่าใช้ใช้ใช้ได้ ครับ <laughs> แล้วก็เอาเงี้ยงปลาไปไว้กับตัวเอง <laughs> กลัวกลัว <laughs> กลัว กลัวโดนโดนเงี้ยงปลาปัก กลัวโดนเงี้ยงปลาปัก ครับครับ ค่อยๆกินนะครับ ครับมาดูปลา ครับ ได้เยอะแล้วนะ โอเคครับ ครับ คนละตัวครับ <laughs> จาน อู้ ปลาคังคู่ครับ นั่นก็ปลาคังครับหางแดงอาจารย์ อาจารย์ อ่า นั่นก็ปลาคังครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับ คนปลดปลาของเรา ครับ สวยเลยครับ จาน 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 เหยื่ออะไร
อย่าสามสายพันธุ์
แหมสามสายพันธุ์ครับ
สามสายพันธุ์สามสายพันธุ์
อ่า ไม่ธรรมดา โอ้ ทำตะขอเราหมดคมซะแล้ว จานยายา เดี๋ยวไอ้เหลืองต้องไปปลดคนเดียวแล้วครับ
อ้าวเรียบร้อย
กลัวแกทำตะขอเรา กลัวแกทำตะขอเราพัง <laughs> อ้าว ไม่ธรรมดาครับ โอเคครับเริ่มใหญ่แล้วครับ โอ้ โหยุงก็เยอะครับ ปลาก็กินครับ อืม หันพันบรรจงครับ บรรจงทำเลย <laughs> ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ ค่อยๆทำ เราดูแอบดูปลาเลย โอ้โหครึ่งถังแล้วครับ <laughs> แป๊บเดียวอันนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เราดูเนี่ย ตกปลา มาถึงตอนเย็น อันนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ฮะ สองทุ่มครึ่งครับ กับสองทุ่มครึ่ง โอเคได้ปลาครึ่งถังแล้วครับ กับเหยื่อสามสายพันธุ์ ครับไม่ธรรมดา ครับ ไม่ธรรมดาครับ จะเต็มถังแล้วครับ เออปล่อย
เอาปล่อยนะ
ปล่อยปล่อย โอเคครับ ไม่ธรรมดาครับเหยื่อสามสายพันธุ์ เอาแล้วครับอาจารย์พันธุ์ ไซส์สวยครับ <laughs> อาจารย์ เป็นไงบ้าง ฮะ ยิ้มเลยนะอาจารย์นะ ได้ดึงนี่มีความสุขนะครับ ได้ดึงปลาครับมีความสุข <laughs> โอเคครับ ปลาเรานะ แอบดูปลา เป็นยังไง โอ้โหจะเต็ม
เต็มถังแล้ว
ถังแล้วครับเต็มถังแล้วครับ <laughs> วันนี้จะเต็มถังแล้วครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับวันนี้สนุกมาก ยังไงนะอาจารย์ อุ้ยอันนี้มันปลาอะไรปลาลึงเนี่ยอาจารย์
อ่า อ่า
ฮะ โอ้ โอ้ ปลาลึงครับ โอ้โอ้ โอ้ กินเบ็ดกระป๋อง ไม่ติด
เฮ้ย
ปลาลึงปลาลึง
ไม่ใช่ปลากด
ปลาลึง
ไม่ใช่ปลากด
แกยังไม่รู้จัก
ปลาเทโพมั้ง
ไม่ใช่ปลาลึง เทโพก็จะหูดำกะ อ่า ได้ปลาแปลกๆนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อกันครับ อันนี้ก็กิน ยังไงนะอาจารย์ หืม
สามสายพันธุ์น่ะมันจะไปไหน
มันจะไปไหนเล่าอาจารย์
อ่า โอเคโอเค
ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ ได้กลับบ้านวันแล้วอาจารย์
เออ
ตะขอเขา อย่างเด็ด ถอดออกได้ไหมอาจารย์ <laughs> โอ้โหฝั่งนี้ก็กินไง นี่ เป็ดกระป๋อง ฝั่งนู้นยังถอดไม่ได้เลย แกะยังไม่ได้เลย
อย่างหักเลยเนี่ย
หนีบปากเลยหนีบปากเลย
เออ
คาบปากเลย จาน
ฮะ
คาบปากเลย
อืม
คาบเข้าไปในปากนั่น อืมเรียบร้อยครับ โอ้โห จะเตรียมถังแล้วครับ <laughs> กับเหยื่อสามสายพันธุ์ ครับได้เวลากลับบ้านนะ จาน เก็บครัวกลับบ้านเนาะ
อ่ะ
อ่าเก็บครัวกลับบ้าน ไหนเปิดดูปลาดิ
อืม
จาน เปิดดูปลา เป็นยังไง ครึ่งคืนครับเกือบเต็มถัง ครับ ใช้ได้เนาะอาจารย์เนาะ
เออ
โอเค
โอเคเนาะ
ครับเหยื่ออะไรอาจารย์
อ่ะเหยื่อสามสายพันธุ์ครับ
ออของอาจารย์พันธุ์ครับ
โอเค
อาจารย์พันธุ์เป็นคนตกครับวันนี้ ไม่ธรรมดา ครับ เดี๋ยวเรา ให้อาจารย์พันธุ์เก็บครัวขึ้นรถ เก็บเบ็ดเก็บอะไร โอ้มาตรฐานนะอาจารย์นะ
อืม
มีมะกรูดด้วยครับ มีมะกรูดล้างมือ เออไม่ธรรมดา พานเบ็ดครับ พานเบ็ดรุ่นเก๋าครับ มาเจอกับไอ้เรื่องขี้โม้ ผลที่น่าพอใจ กับใช้เวลาครึ่งคืนครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เอาเรือไปที่รถ ครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกัน ครับเดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านครับ ครับ ถอยรถลงมาแล้ว ถอยรถลงมาปุ๊บ อาจารย์พันธุ์ก็ เตรียมนะครับเตรียมเอาเครื่องเรือขึ้น ตกครึ่งคืนครับวันนี้ เอาเครื่องเรือขึ้นก็ กลับบ้าน เออครับ โอ้เอ็นดู ผ่านเท่าผ่านแก่แท้ ครับใครอยากตกปลากดครับ <laughs> อดไม่ได้ คนเคยตกกับพานเก่า พานเบ็ดเก่า แล้วก็ ครับ เก็บเครื่องครับ เก็บเครื่องเรือขึ้น แล้วก็ ขันน็อต ครับ ครับโอเคนะครับ ขันน็อตเรียบร้อยเดี๋ยวยก เครื่องขึ้นราง ก็เก็บขึ้นรถครับ ครับ เก็บ ขึ้นรถครบหมดแล้วครับ เก็บของขึ้นรถหมดแล้ว ครับเราก็เตรียมตัว กลับบ้านกัน ครับ โอเคนะ ตกปลาครึ่งคืน ครับ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันละ ปลาได้เยอะไหม ดูปลาอีกที ก็ถือว่า พอสมควรครับ
ไม่ลืมอะไรอะเนาะเรียบร้อยเนาะช่างเนาะ
ครับ
เออ
เกือบเต็มถัง ครับ อ่ะอาจารย์ มา อ่ะ เออ อาจารย์
ครับ
กลับบ้านแล้วล่ะ
โอเคกลับบ้าน
ครับเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้าน
เออเออ
ครับ กลับบ้านกันครับ
โอเค
ครับตกปลาครึ่งคืน
ตีสองกว่า โอเค
เอาของขึ้นขี่เรือขึ้นมา
ปลาก็ได้แล้ว
พอพอได้ ครับเดี๋ยวไปดูที่บ้าน ได้เยอะไม่เยอะ ครับกับเหยื่อสามสายพันธุ์ของไอ้เรือง ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ช่างดูนี่สิ
ครับ ฮะ
ดูตัวนี้สิเนี่ย
ครับมาถึงบ้านปุ๊บก็
ตัวนี้ก็สองไกลได้นะเนี่ย
มาอาจารย์
เนี่ย
อาจารย์
สองข้าม
มา
สองข้ามไปโน่นเลยเนี่ย
เอา เอาปลาลงมาดูดิ เออ มา ช่วยกันยกลงมาก่อน เออ อ้าว อาจารย์ จัดการเลย
เดี๋ยวก่อนฮะ ครีมอยู่ในนั่นน่ะเอาครีมเอา
ครับ เนี่ยครับผลงาน ตกกัน ครึ่งคืน เดี๋ยวให้อาจารย์แก เอาปลามาเลี้ยง ตัวไม่ใหญ่ ครับ
เนี่ยปลาปลาลึง
ปลาลึง
ปลาลึงเหรอ
เออปลาลึง ก็ถือว่า ใช้ได้ ใช้ได้นะ ครับใช้ได้ ปรากฏก็จะเป็นอย่างนี้ต้องระวังเงี่ยง
ปากกัน มันปากกัน
ครึ่งคืนเป็นยังไงสนุกไหม
ฮะ
ถือว่า
ครึ่งคืน
ถือว่าเกินคาดนะ
เออ ถ่ายรูปให้ยาดูหน่อย เออ
มา ถ่ายรูปหน่อย ครับปิดไฟเลย ครับ อืม ไม่ธรรมดา
ไม่เอาตาช่างมาเหรอ
ฮะ
ช่าง
ไหนอาจารย์มองกล้องหน่อย ครับอืม นี่มองกล้องหน่อย
เออ
มองกล้องไม่ใช่มองปลา อ่า ไม่ธรรมดาครับ